เพิ่งพากันตั้งใจสำรวมจิตใจของตนให้ดีเนื่องจากว่าชีวิตนี่เป็นของไม่เที่ยงความตายเป็นของเที่ยงเราจะมาสำคัญว่าเราจะไม่ตายง่ายก่อนอย่างนี้ไม่ได้เพราะว่าความตายไม่มีกำหนดหมาย ไม่ทราบว่าจะตายวันไหนไม่มีใครบอกล่วงหน้าให้รู้เลยดังนั้นเราจึงต้องเตรียมตัวไว้เสมอเพราะความตายนี่เป็นมหาภัยอันใหญ่หลวงพร,พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าอุปมาเหมือนอย่างภูเขาสูงจุดทองฟ้ากลิ้งมาแต่ทิศท,ทั้งสี่ ทับปวดสัตว์ทั้งหลายให้เป็นจุลและวิจุลไปชั้นใดความแก่และความตายก็ย่อมครอบงำสัตว์ทั้งหลายเหมือนอย่างนั้นเพราะองค์เจ้าทรงอุปมาอุปมาความตายให้พุทธบริษัททั้งหลายฟังเพื่อให้พุทธบริษัทธได้พิจารณา ให้เกิดความสังเวชสรุดใจเตือนใจไม่ให้หลงไม่ให้เมาในชีวิตเมื่อรู้ว่าชีวิตนี้มันมีความตายเป็นที่สุดอยู่เสมอเสมออย่างนี้ความเมาในลาบในยศสนเสริญในความสุขในโลกนี้ก็จะบรรเทาเ,บา,เบ,าบาบางลง ความเป็นผู้ที่มีจิตใจโน้มไปเพื่อความสงบประงับก็จะบังเกิดขึ้นเพราะว่าการทำความสงบประงับทางจิตใจนี่แหละเป็นทางหลีกหนีจากอำนาจของมัจจุราชคือความตายเมื่อจิตนี้ยัง หลงไหลย,ยึดถือขันห้านี่ว่าเป็นตัวเป็นตนอยู่ตราบใดความแก่และความตายนี่ก็ย่อมบีบคั้นอยู่อย่างนี้แหละเพราะเนื่องจากว่าใจเมื่อยึดถือแล้วมันก็เป็นตัวกรรมก็นำให้เกิดอีกอยู่อย่างนี้แหละดังนั้นพระศาสดาจึงได้ทรง สอนให้พิจารณาความตายนี่เสมอเสมอหายใจเข้าไปแล้วไม่ออกก็ตายหายใจออกไปแล้วไม่กลับเข้ามาก็ตายลมหายใจหมดแล้วก็ตายชีวิตนี้เนื่องอยู่วยลมหายใจอันเป็นปัจจุบันปัจจุบันนี้เท่านั้นเองไม่ได้มีในอดีต ไม่ได้มีได้อนาคตหมายถึงชีวิตนี่นะเพราะอดีตก็ล่วงมาแล้วอนาคตก็ยังไม่ได้ไม่ถึงยังไปไม่ถึงไม่ทราบ่ารมหายใจนี่มันจะหยุดลงเมื่อใดเวลาใดก็รู้ไม่ได้ก็ปรากฏแต่ในปัจจุบันเท่านี้แหละถ้า โรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนเข้ามาแล้วลมหายใจก็สักจะฝืดฝืดเข้าไปทุกคนก็ย่อมรู้สึกตัวว่าความตายมันใกล้เข้ามาแล้วอ,อย่างนี้แหละต้องพิจารณาดูให้ดีไม่ควรจะหลงจะเมาอะไรให้มากเกินไปบคุคคลผู้หลงผู้เมาแล้วไม่ได้สร้างบุญสร้างกุศล ไม่ได้ทำความเพียนภาวนาปรงขันห้าในลงโดยสำคัญว่าขันห้านี้จะไม่แตกไม่ดับง่ายนอนใจอยู่นั่นบุญกุศลอำนวยผลให้มีสุขภาพอนามัยดีกินได้นอนหลับดีแล้วก็เพลินที่นี่คิดว่าตอนนั้นยังไม่ตายง่ายก่อน เ้วไม่ได้ภาวนาไม่ได้พิจารณาธาตุสี่ขันหานี้ไม่ได้ทำใจให้สงบระงับหรือก็ปล่อยใจให้ยึดถือขันห้านี้อยู่อย่างนี้ก็มีความสุขอยู่แล้วเพราะในปัจจุบันนี้ขันห้ามันไม่เจ็บไม่ป่วยมันมีกำลังวังชาดี นี่ก็มาลงขันห้าอันเป็นปัจจุบันอยู่อย่างนี้ดังนั้นจึงไม่ควรไม่ควรหลงเลยเพราก็รู้รู้กันอยู่แล้วนี่ถึงแม้มันจะสุขสบายในปัจจุบันนี้แต่ต่อไปมันจะไม่สบายเพราะร่างกายนี้อยู่นานปีนานเดือนไป มันก็ชำรุดสุดโทมไปเรื่อยๆแล้วอย่างนี้จะให้มันมีความสุขสม่ำเสมอได้ยังไงอ่ะนี้พูดถึงจิตใจมานี่จิตใจนี่ถ้าไม่ภาวนาไม่สำรวมให้เข้าถึงความสงบปัญญามันก็ไม่เกิดไม่มีเมื่อไม่มีความรู้ความฉลาดแล้ว มันก็ถูกกิเลสมันหลอกไปให้ทำดีบ้างทำชั่วบ้างโดยมากถ้าไม่รู้ไม่ฉลาดแล้วก็มักจะไปทำในความชั่วคนเรานะทำความดีไม่เป็นเพราะไม่รู้ไม่เห็นอานิสงส์แห่งการทำความดีดังนั้นคนหลงคนไม่รู้เนี่ย ก็จึงทำบุญกุศลไม่ได้เลยจะรักษาสินก็ไม่ได้เพราะไม่รู้อนิสงส์นินไม่เห็นโทษแห่งความทุสินไม่เห็นอนิสงส์แห่งการรักษาสินว่ามันอำนวยความสุขความเจริญให้อย่างไรก็ไม่รู้เมื่อไม่รู้อย่างนี้นะมันก็ไม่รักษาสินมันก็นเรื่อยๆเปยๆไป,ๆไปอย่างนั้นน่ มเมื่อไม่รู้เรื่องภาวนาว่ามันดียังไงมันเป็นทางพ้นทุกข์ได้ยังไงเมื่อไม่รู้อย่างนี้มันก็ไม่ไม่ภาวนามันก็ขี้เกียจขี้คลานเพราะมันไม่เห็นอานิสงส์แห่งการภาวนาดังนั้นในพระพุทธเจ้าจึงได้ทรงสอน ให้ฝึกค้อคนอบรมจิตนี้ให้สงบจากกิเลสอย่างกลางกิเลสอย่างกลางนี่แหละมันปั่นจิตให้พุ่งสั้นเลื่อนลอยไปหรือทําให้จิตอ่อนแอท่อแท้ในการจะทําความเพียรมักจะไปเห็นแก่หลับแกนอนเชียเป็นส่วนมากนอนเท่าไรก็ไม่อิ่ม บุคคนผู้รู้อำนาจแก่ตันหาแล้วถือเอาความนอนนั้นว่าเป็นความสุขของตนเลยขาดข้อวัดปฏิบัติตื่นดึกลุกเช้าก็ไม่ได้เพราะเสียดายความนอนเนล้วก็ส่วนมาก ตั้งแต่หัวค่ำไปจนดึกดื่นก็คุยกันหาเรื่องสนุกสนานกันเที่ยวเตะกันถ้าชาวบ้านก็ดีหาเป็นพระเป็นเจ้าก็คุยกันหาเรื่องมาพูดคุยกันสนุกสนานไปปล่อยให้เวลามันล่วงไปล่วงไปหิวนอนแล้วก็ไปนอน นี่ได้ชื่อว่าเป็นผู้ตั้งอยู่ในความประมาทโดยแท้ปาโาโดมัจจโนโประดังความประมาทเป็นทางแห่งความตายปะมะตายะถามะตาผู้ประมาทเหมือนกับคนตายแล้วหมายความว่ายังมีลมหายใจเข้าออกอยู่ก็จริงแต่ว่า ชีวิตจิตใจนี่มันถ้าตายจากความดีตายจากคุณธรรมคือธรรมของจริงแทนที่จะได้รู้ธรรมของจริงก็ไม่รู้อย่างนี้แหละดังนั้นนะพระศาสนาทรงสอนไว้แล้วเราต้องเอาไปคิดไปพิจารณา สัญญาชนพิารณาแล้วมันย่อมเห็นตามมันเป็นความจริงนี้ความประมาทไม่สนใจฝึกขนอบรมตนบุญกุศลก็ไม่เกิดขึ้นเมื่อบุญกุศลไม่เกิดขึ้นแล้วก็เป็นคนใจลอยอใจไม่มีที่พึง่ง แต่เลื่อนลอยไปอย่างนั้นแหละถ้าเป็นนักบวชก็อยู่ไม่ได้คิดแต่ทางศึกษาลาเพศไปหาสเสวงหากาม,มะคุณรูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัสอันเป็นที่น่ารักใครพอใจทางต่างนี่โดยสำคัญว่าเมื่อตนได้รูปเป็นต้นดังกล่าวมานั้นแล้วตนจะมีความโชก เมื่อไม่ได้รูปเสียงเหล่านั้นแล้วมันเป็นทุกข์มันเดือดร,ร้อนมันอยากได้นี่แรียกว,ว่าเข้าใจเพศจากความเป็นจริงก็รูปเสียงกลิ่นลดเครื่องสัมผัสเป็นของไม่เที่ยงไม่อย่างยืนเมื่อได้มาแล้วมันก็วิบัติแปรปวนแตกดับทำลายไปดูแต่ได้อัตภาพร่างกายนี่มาเป็นยังไงอ่ะ อย่าว่าถึงแต่รูปคนอื่นสิ่งอื่นเลยไม้แต่รูปร่างกายอันนี้นะได้มาแล้วก็ทธนุถนอมอให้ผ้านุงผ้าห่มมันให้อาหารการบริโภคบำรุงมันตามกฎธรรมดาของร่างกายอันนี้ย่อมเป็นอยู่ด้วยข้าวน้ำอาหาร ก็หามาหลอดย่่งมันอยู่อย่างนี้มาทุกวันทุกวันเลยแต่แล้วมันก็ไม่ยั่งยืนให้กระดังที่รู้กันนอยู่ไปนานปีนานเดือนไปร่างกายนี่ก็ชำรุดสุดโทมไปเรื่อยๆผ่านเคยแข็งแรงเคยแน่นหนาเคี้ยวอาหารได้ดีเคี้ยวอาหารหยาบผงแข็งก็ได้ เมื่อเข้าสู่วัยชรานับแต่อายุสี่สิบห้าสิบปีไปแล้วบางคนก็โยกคลอนไปเลยหล่อนไปเลยก็มีแต่บางคนก็ยังแข็งแรงอยู่เอา้าถ้าฟันแข็งแรงตาผันมัวเนี่ยอา้าถ้าตาดีหูปดเสียไม่ได้กินอะไรชัดเจน อย่างนี้แหละบางทีก็เสียทั้งหูทั้งตาก็มีผมเคยดำมาแต่ก่อนก็งอกขาวโพลนไปตาเคยมองเห็นอะไรต่ออะไรได้ชัดเจนแต่ก่อนมาก็กลับมัวเข้าไปเมื่อย่างเข้าสู่ไวยชรามาแล้ว ก็ความจริงของร่างกายมันเป็นอยู่อย่างนี้เนี่ยแล้วทําไมน่ะจึงม่พิจารณากันจึงไปเพิดเพลินมัวเมาสําคัญว่าตนจะไม่แก่ไม่จิบไม่ตายง่ายๆเลยก็ความสําคัญผิดอย่างนั้นะวังมันจึงได้เพลินจึงไม่ได้เอาใจใส่ในการบุญการกุศลแล้วก็ เกิดความเห็นผิดลงไปว่าทำบุญนี่คงจะไม่มีผลตามสมหนองให้เป็นสุขอย่างที่พระพุทธเจ้าสแสดงไว้มั่งทำบาปก็เหมือนกันเพราะทำไปแล้วไม่เห็นว่ามันให้ผลอะไรบาปก็ดีฆ่าสัตว์ตัดชีวิต,ตอยู่ทุกวันทุกวันก็ยังสบายอยู่อย่างนี้ เลยสงสัยว่าทำบาปคงจะไม่ได้บาปกระมังคันเมื่อพิจารณาเมื่อคิดเห็นอย่างนี้แล้วมันก็เลยลังเลในการละบาปบำเพ็ญบุญนี่คนเราเป็นอย่างนั้นดังนั้นนะการภาวนาฝึกฝนจิตใจให้เข้าถึงความสง,งบ อันนี้เด้ชื่อว่ามันเป็นบอ่อเกิดแห่งปัญญาเมื่อปัญญาบาังเกิดขึ้นแล้วมันรู้เองนะบ่านี้นะบาปเป็นยังไงบุญเป็นยังไงคุณโทษเป็นยังไงที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้นั้นมันมีจริงเหลือนี่มันมันรู้เองนะเมื่อปัญญาบาังเกิดขึ้นแล้ว เมื่อปัญญายังไม่เกิดมันก็ไม่รู้จริงนะมันไม่รู้จริงเนี่ยเพราเพ่งเข้าไปดูร่างกายนี่ก็ร่างกายมันก็เป็นอยู่อย่างนี้จิตใจมันก็เป็นอยู่อย่างนี้มันก็มีความรู้สึกนึกคิดไปเรื่อยๆไปไม่เห็นว่ามันเป็นอะไรไป นั่นแหละเมื่อปัญญาไม่เกิดแล้วมันก็มองเห็นแต่สภาพธรรมดาที่มันเกิดมาอย่างไรมันเป็นอย่างไรก็เห็นอยู่เท่านั้นเนี่ยเมื่อปัญญามันเกิดขึ้นแล้วมันก็จะรู้ได้ว่าร่างกายนี่มันก็ไม่เที่ยงไม่ยังยืนรู้จักชำรุดทรุดโทรมไป วันคืนปีเดือนร่วงไปร่วงไปไม่ใช่ร่วงไปแต่วันคืนปีเดือนร่างกายสังขารอันนี้ก็ทำนุดสุดโทมไปเหมือนกันในที่สุดมันก็แตกก็ดับลงส่วนจิตใจนะวันนี้ส่วนจิตใจถ้าไม่ออบรมให้มันสงบปัญญาไม่เกิดแล้วมันก็เป็นที่อยู่ของกิเลส ก็สะสมความโลภความโกรธความหลงสะสมความรักความใคร่ไว้ในใจให้มากขึ้นเท่านั้นเองนะถ้าจิตใจนี้เมื่อไม่มีคุณธรรมมันดีงามเป็นเครื่องอยู่แล้วมันก็มีบาปความชั่วร้ายต่งางๆดังกล่าวมาแล้วนั่นนะเป็นเครื่องอยู่ให้พิจารณาดูให้มันเห็น ผู้ใดพินาดูให้เห็นอย่างนี้แล้วนั่นก็กลัวกิกเลสจ,จะสุดฆ่าตนไปสู่ทุกข์ระบบนนี้นะเขืนสะสมมันไว้มันก็จะสุดฆ่าไปสู่นรกอบายภูมิหลังจากระร่างกายอันนี้ไปแล้วมันก็รู้ก็เห็นได้ ว่าเหตุสนันใจยังจะไปตกนรกไปเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉานนะ่ะก็เหตุที่ใจมันเศร้าหมองขุนมัวอยู่ด้วยความโลภความโกรธความหลงนั่นเองนั่นแหละใจเศร้าหมองอยู่เช่นนั้นแหละมันเป็นบาปอกุศลเมื่อไม่ละแล้ว บาปกรรมเหล่านี้และจะมีอำนาจเหนือจิตใจฉุดค้าดวงจิตนี้ไปสู่อาบายภูมิทั้งสี่มีนรกเป็นตอนดังกล่าวมาพูดถึงเรื่องบุญกุศลบัดนี้เมื่อบุคคลละความโลภด้วยการบริจาคทานอยู่เสมอมาเพียรละความโกรธด้วยการเจริญเมตตา กรุณาให้บังเกิดขึ้นในใจแล้วก็สมทานมั่นในศีลไม่ร่วงศิลนไม่พอใจในการเบียดเบียนบุคคลอื่นและสัตว์อื่นไอ้ยอย่างนี้จะงม่ชื่อว่าเป็นผููเห็นภัยในอบายภูมิทั้งสี่ คือว่าเห็นว่านารกนั้นมีจริงตามที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้เราต้องเชื่อพระปัญญาตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าไม่เชื่อพระพุทธเจ้าเราจะไปเชื่อใครแล้วในโลกนี้โลกจากพระพุทธเจ้าแล้วไม่มีใครจะไปรู้แจ้งเห็นจริงโลกนี้โลกหน้าตลอดถึงพระนิพพาน ได้ไม่มีมีแต่พระพุทธเจ้ากับพระสาวกองค์อรหรันนเท่านั้นเองเนะต้องพิจารณาดูให้รู้ที่พระองค์รู้ได้อย่างนั้นก็เพราะพระองค์ละอาสวะกิเลสตัณหาโนาใหญ่ทั้งหลายให้หมดสิ้นไปจากกิจใจนี้ พระองค์จึงรู้แจ้งในบาปบุญคุณโทษเป็นต้นได้นี่เหตุผลเป็นอย่างนี้เหตุที่ว่าเราจะเชื่อพระปัญญาตรัสรู้ของพระเจ้านั่นนะ<ม>คนนอกนั้นที่ยังมีกิเลสทุ่มหอจิตใจอยู่ย่อมไม่สามารถที่จะรู้แจ้งในบาปในบุญคุณโทษต่างๆหมูนี้ได้ เดังนั้นมันจึงได้เบียดเบียนกันมันจึงได้ทำลายล้างผลาญชีวิตกันจึงได้ช่อโกงหลอกลวงรักเอาของคนอื่นมาเป็นของตอนจึงได้ไปเล่นชู้กับเมียคนอื่นผัวคนอื่นอยู่อย่างนั้นนะพ่อมันไม่รู้ว่ามันเป็นบาป ที่ได้ไปไม่สำรวมวาจาคิดได้ยังไงก็พูดไปอย่างนั้นมันจะจริงจะเท็จอย่างไรก็ช่างมันก็จะขอให้ได้พูดแล้วเป็นพอหรือบางคนระเจตนาที่จะพูดหลอกคนอื่นให้เห็นผิดเป็นชอบไปก็มีอันผู้ไม่รู้ ผู้ไม่เชื่อพระปัญญาตัสรูของพระเจ้าแล้วก็ย่อมเห็นว่าของเสพติดให้โทษต่างๆนั้นเป็นสิ่งที่ทำให้ผู้บริโภคนั้นมีความสุขสนุกสนานดีเริมทุกข์เริมยากไปอย่างนี้นะนั่นแหละเพราะฉะนั้นจึงว่า ความที่ไม่เชื่อพระปัญญาตรัสรู้ของพุเทเจ้ามันจึงเห็นตื้นตื้นไปอย่างนั้นแต่ความจริงแล้วนะมันก็ให้ลืมทุกข์ลืมยากแต่แล้วแต่เวลามันเมาอยู่เท่านั้นเองเพราะสางเมามาแล้วมันก็เป็นทุกขกกก์ของเก่านั่นแหละข้อกิเลสมันตัวเก่าไม่ใช่ตัวใหม่ของเก่านั่นแหละ อย่างนี้พี่นาดูให้ดีอย่าไปเข้าใจผิดอย่างนั้นว่าคนเราถ้ากุ้มกุ้มใจมาแล้วก็ไปดื่มเหล้าไปสูบกัญชาหรือสูบพินเนี้ยก็หายกุ้มเาะวเล้ยเข้าใจอย่างนั้นเป็นอันเข้าใจผิดไปมันไม่ไม่หายหรอกมันไม่หายดูคนบางคนน่ะ เมาเล่าอยู่แล้ววันนี้กับลื้อพื้นเอาเรื่องทุกเรื่องโศกที่ตนได้ประสบมาเรื่องผิดหวังอะไรหมดนั้นขึ้นมาพูดอยู่ยงั้นแหละพี่ไร้ลำพันอยู่ยงั้นแหละมันมันจึงว่ามันไม่จริงเรื่องหมูนี้นะผู้มีปัญญาแล้วพิจารณาดูแล้วมันก็ไม่บริโภคละของเสพติดโทษต่างๆ คนละเว้นได้แม้แต่บุรี่นี่ก็เป็นของเสพติดให้โทษไม่ใช่น้อยไม่ไม่ไม่ด้อยไปกว่าสุรายาเมาต่างๆหมูนั้นนะให้โทษทางตับทางปอดมันทำให้ตับปอดเสื่อมคุณภาพไปเมื่อเวลายังหนุ่มยังแน่นนี้ภูมิุ้มกันยังแข็งแรงอยู่มันก็ยังไม่ปรากฏเท่าไหร่อ่ะ อย่างนี้ให้พี่รานดูโน่นเมื่ออยู่ไปนานปีนานเดือนไปภูมิคุ้มกรันรม,มันออกภูมิคุ้มกันมันอ่อนแอลงเมื่อใดแล้วลทธิ์ของมืนเมาศัารูนี้มันจะย่ำยีเอาอวัยวะภายในให้เสื่อมสมรรถภาพลงเช่นเป็นโรคตับเป็นโรคปอด เป็นโรคกระเพาะโรคลำไส้เหล่านี้เป็นตน้นเมื่อบุคคลเป็นโรคเกี่ยวกับออวัยวะภายในอย่างนี้แล้วยากที่จะหายได้เพราะว่าเป็นอวัยวะส่วนละเอียดดังนั้นเนะี่ยทุกคน เมื่อรักตนจำนงหมายต่อความสุขความเจริญทั้งในโลกนี้โลกหน้าแล้วก็ไม่ควรที่จะไปชื่นชมยินดีกับของเสพติดได้โทษต่างๆเหล่านั้นควรพากันยกเลิกไปเลยรักชีวิตอันนี้ดีกว่าไปรักของให้โทษเหล่านั้น รักชีวิตอันนี้แล้วเราก็บริโภคแต่สิ่งที่มันไม่ให้โทษต่อร่างกายนั่นแหละเว้นสิ่งที่มันเป็นโทษต่อร่างกายอย่างนี้แล้วก็ร่างกายก็จะกระสุ่งกระซวยกินได้นอนหลับไปแล้วผู้ที่ประกอบความเพียรทางจิตใจ ก็ทำความเพียรได้เต็มที่คนมีโรคภัยเบียดเบียนแล้วยากที่จะทำความเพียรทางจิตใจให้เข้มแข็งไปได้ยากที่จะเพียรละบาปบำเพ็ญบุญให้เกิดมีขึ้นในตนได้ดังนั้นคอย้น้อมเอาคำสอนเหล่านี้ไปพิจารณาดูให้ดี นี่นาะดูมันรู้มันเห็นขึ้นด้วยตนเองเมื่อรู้เห็นขึ้นด้วยตนเองแล้วบาปอันไดเป็นบาปมันรู้ชัดละมันกระละได้ปะนี่สิ่งใดเป็นบุญเป็นกุศลมันรู้แจ้งโดยปัญญาแนะ้วมันก็ทําให้เกิดให้มีขึ้นได้เมื่อรู้ว่าการทําใจให้เศร้าหมองขุนมัวเป็นทางไปสู่ทุกข์รู้อย่างนี้แล้วมันก็ พยายามทำสมาธิภาวนาเพ่งละกิเลสอันหุ้มหอ่อจิตใจเศร้าหมองขุนมัวอยู่นั้นให้หมดไปสิ้นไปจนกว่ามันจะบริสุทธิ์พุทธผ่องเต็มที่ดังแสดงมา